เมนูมื้อเย็นวันนี้ยำผักกูด เริ่มจากเอาผักกูดไปลวกในน้ำเดือด ไม่ต้องลวกนานแค่ผักเปลี่ยนสีก็ใช้ได้แล้ว ตักสะเด็ดน้ำทิ้งไว้ จากนั้นเราก็มารวนหมูสับกับกุ้งให้พอสุก ผักกูดอะนะ อร่อยดีมีประโยชน์ของจริงเลย ช่วยบำรุงโลหิต บำรุงสายตาระบบขับถ่าย เราก็มาปรุงน้ำยำกัน เริ่มด้วยมะนาว เราใช้ประมาณหนึ่งลูกนะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงวุ้งวิ้งนิดหน่อย แล้วก็น้ำเชื่อม คนทุกอย่างให้เข้ากัน ปรุงรสตามชอบเลย หลังจากนั้นเราก็ใส่หอมแดงกับพริกลงไป แล้วก็ตามด้วยหมูกับกุ้งที่เราลวกไว้ คลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำยำ เสร็จแล้วก็ใส่ผักกูดที่เราลวกไว้ได้เลย นอกจากอร่อยแล้วผักกูดก็ยังช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะ บ้านเราก็เลยมาทำกินบ่อย จัดใส่จานก็พร้อมเสิร์ฟอาหารเย็นแล้ว